โรคยึดติดกับวัตถุสมบัติ เป็นห่วง มองเห็นต้นไม้ขึ้นเบียดเสียดกัน มันต่างก็มีชีวิตอยู่ของใครของมัน ยืนต้นอยู่ได้ มีราก ต้น กิ่ง ก้าน มีใบของมันเอง ต่างก็หากินเพื่อให้อยู่รอด โดยไม่ต้องพึ่งอาศัยร่มเงาซึ่งกันและกัน แม้ลูกของมันหล่นลงพื้นแล้ว งอกขึ้นมา มันก็ไม่ยึดถือไม่ห่วงไม่หวง ใครเอาผ้าแพรไปผูกให้มัน มันก็ไม่ยินดียินร้าย เรายังหวงสมบัติต่างๆ ลูกเมียผัว เป็นของตนอย่างเหนียวแน่น เสมือนต้องอยู่ด้วยกัน ตายด้วยกันอยู่อีกหรือ เราควรดำรงชีวิตให้อยู่ได้อย่างต้นไม้ พึ่งกันได้เพียงแค่ร่มเงา เราก็เอื้ออาทรต่อกัน ทำหน้าที่ที่มีต่อกัน ส่วนใจนั้นปฏิเสธไม่ยึดถือว่าเป็นของเราตลอดไป ใจของเราก็จะเป็นสุข กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ติดตามผลงานดีๆต่อไปค่ะ
Got no need to fight tonight, tonight.